ฟุตบอลลูกกลมๆเล็กๆที่ดูไม่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่ากลับสร้างเรื่องราวสายสัมพันธ์ แล้วก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่ขับเคลื่อนโลกธุรกิจได้ดีที่สุดครับ ซึ่งสโมสรฟุตบอลหรือว่าถ้าเกิดเป็นอเมริกันคือ soccer นะ top สิบ ของโลกเนี่ยทุกทีมเนี่ยสามารถสร้างรายได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตหยิบเอาทีมโปรดของผมที่เชียร์มาตั้งแต่เด็กนะครับคือทีมนี้นะครับ Manchester United นะครับซึ่ง แมนยู เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่โด่งดังที่สุดของโลกแหละนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่ามันก็ยังคงโด่งดังอยู่นะครับ นอกจากสนามหญ้าสวยๆ นักบอลและโค้ชเก่งๆนะครับ โอเค ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ แล้วก็แฟนบอลที่น่ารักน่ารักอย่างพวกเราแล้วนะครับ อะไรที่ทำให้ Manchester United ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราจะมาไขความสำเร็จของ แมนยู กันผ่านเคส Canvas คลิปนี้กันนะครับก่อนจะฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ The Case Canvas ของ Scale ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมี business model อะไรน่าสนใจใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไขความสำเร็จของเคสนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Case Canvas รายการที่จะพาคุณมาไขความสำเร็จของธุรกิจง่ายๆผ่าน Canvas ครับสำหรับ The Case Canvas episode นี้นะครับพบกับหนึ่งในทีมฟุตบอลที่โด่งดังที่สุดในโลกอย่าง Manchester United ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่มันทำให้ แมนยู เนี่ยครับ Manchester United เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่โด่งดังที่สุดในโลกแห่งฟุตบอลครับ และนี่คือ The Case Canvas ของ Manchester United ครับเริ่มที่ value proposition ก่อนนะครับ Manchester United เนี่ยเป็นสโมสรฟุตบอลหนึ่งเลยนะครับ เป็นระดับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ระดับโลกด้วยนะครับสองคือกรุงศรีไม่สิ้นคนดีฉันใดเนี่ยแมนยูก็ไม่สิ้นนักฟุตบอลชั้นนำฉันนั้นนะครับไล่ตั้งแต่อดีตเลยเนี่ยคือบ๊อบบี้ชาลตัน คันโตนาเบคแฮมคริสเตียโนโรนัลโดเวนรูนี่เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีมีนักบอลชั้นนำเนี่ยมากมายหลากหลายคนนะครับข้อ สาม เลยนะครับที่เป็นจุดเด่นมากๆของแมนยูเนี่ยคือสนับสนุนผู้เล่นเยาวชนนะครับคือทุกๆปีเนี่ยต้องมีการดันผู้เล่นเยาวชนเนี่ยที่เป็น first team ขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นอย่างกานาโชหรือว่าคอบบี้เมนูนะครับ ถัดมา customer segment นะครับเป็นแบบ mass segment เลยนะครับมีทั้ง local fans คนที่เป็นคนแมนเชสเตอร์เองรวมไปถึง global fans นะครับที่เขามีแฟนๆแฟนคลับเนี่ยติดตามอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับอันนี้คือในขา บี ทู ซี นะครับส่วน บี ทู บี นะครับคือ business to business เนี่ยเขาก็จะมีลูกค้าที่เป็นบริษัทที่อยากจะมาลงสปอนเซอร์หรือว่ามาซื้อลิขสิทธิ์ต่างๆของ แมนยูเข้าไปด้วยครับ ถัดมา customer relationship นะครับ อันแรกคือเป็น self service กับ automated service นะครับสำหรับการซื้อขายบัตรการสมัครสมาชิกรายปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมา community กับแฟนๆนะครับเขาก็จะมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อให้ตัวแฟนคลับเนี่ยมีโอกาสมาพบปะกับนักเตะปัจจุบัน หรือว่านักเตะในอดีตที่เป็นตำนานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยคือเป็น dedicated personal assistance นะครับ คือเป็นอย่างเงี้ยคือเป็นแบบผู้ช่วยส่วนตัวเลยกับบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าแต่ละรายเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ารายใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละรายก็ต้องการการดูแลที่แบบเฉพาะบุคคลมากหน่อยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเรื่องของ co-creation ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาทำงานร่วมกับ local partners เพื่อดูว่าจะทำการตลาดให้เหมาะกับประเทศแต่ละประเทศยังไงนะครับ ผมว่า แมนยูเนี่ยมีความสัมพันธ์กับลูกค้ากับคนในชุมชนที่มันหลากหลายมากๆเลยนะครับ มีหลาย stakeholder มากๆเลยครับ ถัดมา channels นะครับ ก็อันแรกคือเว็บไซต์เนอะอันที่ สอง คือ mobile apps นะครับ อันที่ สาม คือ social media อย่างเช่น YouTube Facebook X Instagram TikTok WhatsApp Snap แล้วก็ Threads ด้วยเช่นเดียวกันมีหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่รู้ว่าสนาม Old Trafford ถือเป็น channels ไหมนะครับ ก็อาจจะเป็นอันนึงแต่ว่าคงไม่ได้เป็นอันหลักเท่า สาม อันนี้นะครับ ถัดมา Key Partners นะครับ ก็แบรนด์ชุดกีฬาอย่างเช่น Adidas ตามโลโก้นี้เลยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆ อย่างเช่นตอนปีล่าสุดปีนี้ก็คือเป็น Snapdragon นะครับ ในอดีตเนี่ยก็มี TeamViewer Vodafone เอ ไอ จี Sharp นะครับ อะไรพวกนี้เป็นสปอนเซอร์ของ Man U ตามแต่ละฤดูกาลไปนะครับ ถัดมาก็คือบริษัท Broadcasting นะครับที่เป็น partner ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี local partners นะครับ ในช่วงอีกหลายปีต่อจากนี้นะครับ ก็จะมีคังแจ๊สเนอะที่เป็นคนถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครับ ถัดมา Key Activities นะครับ มีตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลนะครับ การพัฒนา Infrastructure ต่างๆ พัฒนาทีม โค้ช แล้วก็ผู้เล่น ทำการตลาดนะครับ การขายสินค้า เช่นพวกเสื้อฟุตบอล กางเกงฟุตบอลนะครับ การขายบริการต่างๆ เช่นแบบว่าถ้าเกิดมีคนไปสนามเนี่ยก็จะมีพวก stadium tour ไปดู museum อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ รวมไปถึงการบริหารจัดการการเงินครับ Key Resources เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ คือสนามฟุตบอล Old Trafford นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของหลักของเขาเลยแหละนะครับ แล้วก็นักเตะโค้ชแล้วก็พนักงานนะครับ แบรนด์ของสโมสรเองนะครับ แบรนด์ Manchester United เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังมากๆนะครับ สุดท้ายคือเรื่องของเงินลงทุนนะครับ ถัดมา cost structure นะครับ อย่างแรกเลยคือเงินเดือนนักเตะแล้วก็โค้ชที่ผมว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ บางคนเนี่ยได้โอ้โหสองสามแสนปอนด์ต่อ week โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีค่าจ้างพนักงานที่ดูแลในสนามในสโมสรนะครับ ค่าบำรุงรักษาสนามฟุตบอลนะครับ ค่าการตลาดแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆในบริษัทอีกหลากหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดู revenue model นะครับ คือผมไปทำการ research มาเนี่ย รายได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือ หกร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งมัน break down เป็นอยู่ สาม ก้อนหลักๆด้วยกันนะ ก้อนแรกคือการขายบัตรเข้าชมใน Match Day นะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วการขายสินค้าต่างๆ พวก Commercial เนี่ย สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับ การทำพวก Broadcasting เนี่ยคือ สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือส่วนแบ่งรายได้ของพวกเขานะครับ และนี่คือการไขเคสความสำเร็จของ Manchester United นะครับ ผมคิดว่าสาเหตุที่ทำให้แมนยูประสบความสำเร็จเนี่ยครับคือมีอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกคือเขามีทีมงานที่ช่วยเรื่องธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับ สามารถทำให้ทำการตลาดไปทั่วโลกได้ แล้วก็สร้างรายได้ได้มหาศาลนะครับ อันที่สองเลยเนี่ยเขามีการเซ็นสัญญานักฟุตบอลชั้นนำมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ คือชื่อเสียงความเป็น Manchester United เนี่ยการได้มาเล่นที่ Theatre of Dreams เนี่ยมันยังคงขายได้อยู่นะครับ มันคือความฝันของนักฟุตบอลหลายคนตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเติบโตมาตอนที่แมนยูยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แต่ว่าอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันยังจะเป็นทีมในฝันของของคนหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาให้แมนยูของเราเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เร็วๆวันนี้นะครับ โอเค ไขเคสไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ The Case Canvas ของ Scale ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตมีความรู้คอนเทนต์น่าสนใจอะไรเนี่ย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีเคสไหนที่อยากจะให้ผมมาเล่าให้ฟังมาไขให้ดูนะครับ ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน The Case Canvas episode หน้าครับ ขอบคุณมากครับ